เพียง สิบเอ็ด คะแนนจาก ยี่สิบสอง นัดนะครับ โดยวันนี้ครับมีคุณอัครพรจิตอำนวยและผมธนทรเลืองสิริรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
ครับสวัสดีครับไปติดตามรายชื่อผู้เล่นของเจ้าถิ่นนะครับ ที่เหลือกองหลังสี่คนเนี่ยก็มีลักษณะคำรื่นนะครับอภิสิทธิ์ขนขวายณรงค์ฤทธิ์บุญสุขครับสุวิทย์ไปพรมราชนะครับแล้วก็กองกลางเนี่ยมีเทวาแสงนาโคนะครับ
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดคิกออฟครับขอนแก่นยูไนเต็ดวันนี้เจ้าบ้านครับมาในเสื้อสีแดงกางเกงสีดำนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวาส่วนสำเภาพยองไทยยูเนี่ยนสมุทรสาครนะครับมาในชุดขาวล้วนจะบุกจากขวาไปซ้ายครับ อาทิตย์ครับเปิดมาตรงกลางเอ้าปัดไว้ได้แต่ว่ายังสกัดออกมาครับสมุทรสาคร จังหวะสองหน้าเขตโทษเป็นของขอนแก่นครับครอสมาสวยเลยครับลูกนี้แล้วได้มงด้วยแล้วสุดท้ายข้ามคานครับไม่ได้ประตู
โอ้น่าเสียดายครับจังหวะนี้แต่ว่าโอ้โหมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าครับจังหวะที่ขึ้นเทคมงนะครับ
โบ โคโบไหลออกมาทางซ้ายเอาครับสุวิทย์ สุวิทย์หลอกหนึ่งทีแล้วคืนหลังไปดักลาสโคโบแล้วยิงเลยครับจังหวะนี้โอ้ตรงกรอบด้วยปัดออกมาแล้วยังไงซ้ำมงจะจ่อชนคานแต่ว่ามีสัญญาณล้ำหน้าจากผู้ช่วยผู้ตัดสินครับ โอ้ดูอือหือภาพช้าเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีครับจังหวะมงซ้ำลูกนี้ของณัฐพลครับ แต่ซ้ำก็ไม่ดีครับมงไปชนคาน โอ้โหโดนปัดด้วยครับเรียกว่าลุกไวครับภูตะวันสราวุธทรฤทธิ์ครับ อยู่ที่ลูกบอลเตรียมที่จะเปิดฟรีคิกมาลูกนี้ครับ สราวุธเปิดมาโอ้กดดันแล้วแล้วโอ้โหมันเฉียวเสาออกไปนิดเดียวครับบอลไม่โดนใครเลย
โอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับนี่ถ้าสมุทรสาครนำก่อนนี่มันเลยครับดูครับภาพช้าเปิดมาแต่ว่าโอ้โหกึ่งๆเหมือนจะล้ำหรือเปล่าครับแต่ว่าไม่มีธงนะครับ
โอ้โหลูกนี้เขาเรียกว่ากึ่งยิงกึ่งผ่านครับแล้วปั่นแบบโค้งเลยครับโค้งโค้งมาจะเสียบเสาอยู่แล้วครับ กลับไปที่สุวิทย์อีกครั้งหนึ่งสุวิทย์เข้าเท้าซ้ายจะทำชิ่งกับอาทิตย์สวยเลยครับสุวิทย์ทะลุเข้ามาแล้วเปิดคืนหลังไปจับด้วยแล้วยิงลูกนี้เสาแรกก็เรียบร้อยเลยครับหนึ่งศูนย์แรกครับขอนแก่นยูไนเต็ดขึ้นนำ
โอ้เรียบร้อยครับแม่ดูภาพช้าครับจังหวะนี้ เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับกระชากมาแล้วไหลมาเนี่ยบอลมันเร็วครับล็อกทีนึงไม่แน่ใจว่าโดนกองหลังบังหรือเปล่าครับจังหวะนี้
แม่ขยับหลอกหนึ่งจังหวะครับพลากร พลากรวอกลางครับแล้วซัดด้วยเท้าขวาที่เสียบเสาเลยครับ โอ้โหมันเบียดเสาเลยจริงๆครับแม่หมดปัญญาที่ภูตะวันจะเซฟครับวันนี้ด้านขวาเข้าในมาครับพัชรพลคือหลังไม่ดีเอาเลยครับบาด้าอาลีมีความเร็วกระชากเข้าเขตโทษบาด้าอาลีแล้วยิงลูกนี้ปัดไม่ได้อีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหจะกินภูตะวันเกมนี้นี่ต้องยากจริงๆครับ
โอ้สุดยอดครับภูตะวันไม่ตื่นครับลูกนี้ไม่ออกด้วยครับเนี่ยยืนเฝ้าเสาแรกครับแล้วก็อ่านหน้าเท้าปัดไปได้
เอาครับเตะมุมครับอาทิตย์โยนมายังชกออกไปได้ครับภูตะวันแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ
นะครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการพักคอนราโดหรือเปล่านะครับเพราะว่า แมตช์ต่อไปของขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ยจะต้องบุกไปเยือนศุลกากรนะครับในวันพุธนะฮะ
ก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับ
ครับ
ศุลกากรเล่นในบ้านดีนะครับ
เอาละครับผู้ตัดสินคุณอุเสนยะลาครับเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาหลังครับขอนแก่นยูไนเต็ดเข้ามาตรงกลาง เทวาป้ายออกมาลักษณะทางขวาลักษณะหลอกหนึ่งทีสวยเลยครับสุดเส้นหลังแล้วหยอดมาลูกนี้ไม่ผ่านครับยังสกัดออกมาได้ หน้าเขตโทษเป็นบอลของอาทิตย์เข้าซ้ายแล้วลองยิงลูกนี้แล้วโอ้โหปัดได้ยังไงครับภูตะวันโอ้โหปลายนิ้วครับ
โอ
แปะแล้วออกหลังไปเลย
้ แม่ super save อีกครั้งนะครับนี่ครับจังหวะที่ได้สับเต็มๆครับลูกโปรดลูกถนัดแล้วก็ปัดนิดเดียวครับปลา
ขอนแก่นสุวิทย์มาที่อาทิตย์ อาทิตย์ไหลมา เอาครับพลากรพลากรสับขาหลอกแล้วเข้าขวาเปิดยัดมาบาด้าจับได้ตีลังกาแล้วก็ยังปัดไม่ได้แล้วครับบอลมาเข้าทางสุวิทย์ยิงยัดโอ้โหออกอีกข้างหนึ่งไปเลยครับ
โอ้โหเอาอีกแล้วครับเซฟอีกแล้วครับภูตะวันจังหวะนี้เนี่ยต้องบอกว่าบาด้าลีนี่ทำได้ดีนะครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับเนี่ยจังหวะนี้ครับเพื่อนนี่เปิดมาครับแล้วโอ้โหตั้งบอลสวยแล้วฟาดเป็นตะกร้อเลยครับโอ้โหแต่ว่า
อาทิตย์นี่ก็เหลี่ยมเท้าซ้ายครับเลยครับบอลจะโค้งเข้าหาประตูครับ เปิดแล้วกดดันได้ดีครับ อาทิตย์เปิดมาเสาแรกมงเช็ดแล้วยังไม่ผ่านภูตะวันครับโอ้โหยังปัดไม่ได้ โอ้โหนี่อย่า ไปยืมเงินใครเขาเลยนะครับ อาสโคโบ รอเพื่อนครับไหลมาที่อาทิตย์ อาทิตย์โยกเข้าซ้ายอาทิตย์ขออีกครับยิงลูกนี้แล้วอ้าวแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห โดนลูกนี้ลูกเรียดเหมือนลูกแรกครับแม่ท่าทางจะเป็น จุดอ่อนหรือเปล่าครับลูกเรียดเบียดเสาหมดปัญญาที่ภูตะวันจะพุ่งไปถึงครับ สองศูนย์ ครับขอนแก่น
โอ้ดูเหมือนจะพุ่งไปทันนะครับเนี่ยดูภาพช้าครับยิงมาแต่ว่าบอลมันกระดอนครับ
โอ้โห
โอ้แล้วก็กาจังหวะผิดครับบอลเข้าประตูไปเลยครับ
น่าจะโดนบังด้วยครับเพราะว่าลูกนี้แกพุ่งช้าครับภูตะวันครับอาทิตย์ล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงหักข้อเสียบเสาครับลูกสองมาแล้วครับ
อืม
กองมันครับ ฉีกออกมาอยู่ด้านข้าง อ่องกองมัน ไหลเข้ามาตรงกลางอลงกรจรนาทองยกมาลูกนี้เดี่ยวเดี่ยวแล้วเรียบร้อยเลยครับสามประตูต่อศูนย์
โอ้สะใจครับเตะเข้าแล้วก็เตะทิ้งอีกครับออกมัน
โอ้โห โอ้ยิง
ต้องบอกว่ายิงยากเหลือเกินครับพอยิงได้ก็ต้องสะใจนิดนึงฮะ
สะใจจริงๆครับอ่องกองมันครับศูนย์หน้าทีมชาติเมียนมาครับ ดูครับอลงกรจังหวะนี้ยกมาเนี่ยวิ่งสอดมาไม่ล้ำหน้าแล้วยิงแบบไม่ต้องจับเลยครับอ่องกองมันทักษะดีครับ มองนี่ลูกบอลแล้วจิ้มลูกนี้เรียบร้อยครับสุดปัญญาที่ภูตะวันจะเซฟได้ครับ
โอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่ามันจ่อเหลือเกินครับภูตะวันก็ภูตะวันนะครับไม่ไหวครับ
โอ้ลูกนี้เนี่ยยิงแบบจ่อๆแล้วสะใจจริงๆครับอ่องกองมันมาถึงสุวิทย์ไปผมลาดจะแตะลอดขาไม่ผ่านโอ้โหเร็วจริงๆครับโจแจ๋ว โอ้โหหลอกลูกนี้สวยจริงๆแล้วเปิดด้วยซ้ายแม่ไม่ดีครับสกัดออกหลังไปโอ้โหทักษะสุดยอดครับโจแจ๋ว
โอ้โหหลอกลูกนี้
อยากจะได้ประตูกลับบ้านสักหนึ่งลูกครับแต่ว่าอ้าวไปทำฟาวครับลูกนี้โอ้โหเจ็บเลยครับเข้าหนักมากครับกฤษดาเหมวิพัฒน์
แล้วก็มีใบเหลืองมาแล้วครับผู้ตัดสินแม่ก่อนจากครับรับไปหนึ่งใบครับ โอ้แต่ว่าคนที่ช้ำเลยวันนี้ก็คือสราวุธครับไม่รู้โดนไปกี่ดอกแล้วครับวันนี้ นี่ครับโดนอีกแล้วครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันเลยครับเก้าสิบนาทีครับขอนแก่นยูไนเต็ดเอาชนะสมุทรสาครไปได้สามประตูต่อศูนย์ครับ
ก็วันนี้นะครับสามประตูก็ได้มาจากพรากรวอกลางนะครับ แล้วก็ทางด้านของอาทิตย์สุนทรพิษแล้วก็อ่องกองมันนะครับเป็นสามคะแนนและผมธนทรเลืองสิริคงต้องขอตัวลากันไปตรงนี้ครับพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ